คือผู้หญิงเรามีศักยภาพในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ว่าบางทีเราไม่กล้าที่จะทำพอสังคมบอกว่าสิ่งนี้คือผู้หญิงทำไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราชอบเราตัดสินใจแล้วเราแบบรักมันจริง ๆ แล้วเราอยากทำเฟิร์นว่าทุกคนทำได้ ชื่อเฟิร์นนะคะ ตำแหน่งเป็น Head of BD Project ก็คือจะดูเป็น Business Development Project ของ Central Department Store ค่ะ ก็อยู่มากำลังจะเข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็หน้าที่ของเฟิร์นที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็จะดูในเรื่องของ renovation เรื่องของ new store ของ Central Department Store กับ Robinson Department Store ทั้งหมด พวก store ทั่วไปตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เราควรจะต้องทำอะไรกับมัน เพื่อจะให้มันดูดีขึ้น อย่างสาขาใหม่ยกตัวอย่างนครสวรรค์ที่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดไป อย่างแรกเลยเราก็จะได้เหมือนเป็น propose จากทาง CPN ว่าตอนนี้ CPN จะไปเปิดห้างนะตรงนี้นะ คิดเห็นอย่างไรกับสาขานี้บ้าง เราอยากได้พื้นที่ของสาขาประมาณเท่าไหร่ ลูกค้าเราจะเป็นยังไง เราจะสามารถทำยอดเซลล์ได้เท่าไหร่ต่อเดือน หรือเราจะต้องควรไปในทิศทางไหนก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องตัดสินใจค่ะ อันนี้จะเป็นสาขานครสวรรค์ หน้านี้คือจะเป็นบอกว่าสาขานครสวรรค์เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน ก็คือ location ตรงนี้นะตรงนี้ค่ะมันจะมีจำนวนประชากรเท่าไหร่ ก็ต้องดูว่าสาขานี้มันคุ้มค่าที่จะไปหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าคนมันน้อยๆเราก็คงไม่ไป ประทับใจตอนทำงานเหรอ ล่าสุดที่เปิดนครสวรรค์แล้วเฟิร์นได้ไปแล้วกันนะเฟิร์นก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือเราเห็นมันจากกระดาษอะเราเริ่มมาจากการที่ตั้งแต่ขอ approve budget ด้วยซ้ำว่าเราจะทำสาขาเนี้ยแล้วพอเราไปเจอหน้างานของจริงอันนี้คือเหมือนเป็นลูกที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย แล้ววันนี้คือเอ้ยมันสวยมัน success คนไปเยอะมากทุกคนบอกว่าสวยอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่เราไม่ได้เป็นคนดีไซน์แต่เหมือนเรามีส่วนร่วมเราเห็นมันตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจค่ะอุปสรรคหลักๆ เลยคือเราต้องคุยกับคนเยอะ เราจะมีความท้าทายในการคุยกับคนหลายๆ character ละกัน การที่จะเข้าไปคุยกับเขา มันจะต้องมีวิธีการคุยที่แตกต่างกันออกไป จริงๆ ความท้าทายนี้ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งเหมือนกัน สนุกในการว่าวันนี้เราจะเป็น character ไหนในการเข้าไปคุยกับทีมนี้ เราไปคุยกับทีม Story ชายอาจจะแบบผู้ชายเยอะนิดนึงทำทีม construction เราก็ต้องไป character แบบนึง ไปคุยกับ investment เป็นพี่ผู้หญิงก็ character อีกแบบนึง ไปคุยกับทางจัดซื้อก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็แบบเข้าไปใน character เด็กเขาก็จะเอ็นดูอะไรเงี้ยค่ะ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับงานที่เฟิร์นทำอาจจะมีทีมอื่น ๆ หรือบางทีมที่จะเข้าใจว่าทีมเฟิร์นอาจจะเป็นแค่ messenger รับส่งสารหรือเปล่า คนนี้เอามาแล้วก็ไปรายงานคนนี้จริงๆก็ไม่ใช่ จริงๆเรารับข้อมูลจากทุกทีมแหละแล้วเราก็ส่งออกจริง ๆ แต่ว่าเราต้องสรุปข้อมูลเราต้องวิเคราะห์ข้อมูลมากขึ้น หรือเราต้องหาข้อมูลอื่น ๆ เพื่อมา fulfill ให้บทวิเคราะห์ของเราเองเนี่ยมีความเป็นไปได้หรือว่า realistic มากที่สุดในการที่เราจะไป suggest หรือเราไปนำเสนอผู้บริหารอะไรเงี้ยค่ะการทำงานกับคนต่าง gen เหรอจริงๆเฟิร์นว่าคนรุ่นใหม่เริ่มเข้ามาเยอะขึ้น ทีมเฟิร์นก็มีรุ่นน้องเฟิร์นหลายคน แล้วก็รุ่นรุ่นเดียวกันอยู่บ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเฟิร์นว่ามันมีความประทับใจในความที่แบบจริง ๆ คนแต่ละ gen นะเขามีความเก่งของเขาคนละแบบกัน ถ้าเราทำความเข้าใจเขาอะว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเขาน่ารักเรารู้สึกว่าเขาเก่ง การที่เข้าใจว่าเขาคิดอะไรแล้วเราคิดอะไรแล้วเราคุยกันนะคะ มันทำให้ งานมันราบรื่นมากขึ้นแล้วบรรยากาศมันก็คือดีอะค่ะ ความสำคัญที่ผู้หญิงมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ บางทีในมุมมองของผู้หญิงอะค่ะเราอาจจะเห็นใน detail ที่เยอะกว่าผู้ชาย ดังนั้นการมีผู้หญิงที่มีส่วนร่วมเราก็อาจจะปิด gap ของจุดอ่อนบางอย่างที่เราไม่ได้เห็นหรือเราไม่ได้สังเกตตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถปิดความเสี่ยงลดความเสี่ยงในการ run business ไปได้ค่ะ ในยุคนี้ผู้หญิงสามารถทำงานในทุกอาชีพไหมเฟิร์นว่าทำได้ทุกอาชีพ เพราะว่าคือผู้หญิงเรามีศักยภาพในตัวเองค่อนข้างสูง แต่ว่าบางทีเราไม่กล้าที่จะทำพอสังคมบอกว่าสิ่งนี้คือผู้หญิงทำไม่ได้ หรือผู้หญิงไม่เหมาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราชอบเราตัดสินใจแล้วเราแบบรักมันจริง ๆ แล้วเราอยากทำเฟิร์นว่าทุกคนทำได้